สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านนะครับมาเปิดราคาชุดนี้นะครับของน้องลิซ่าซึ่งน้องลิซ่านะครับใส่ชุดนี้ในคลิปวิดีโอที่ทาง ไอ จี BAZAAR นะครับได้อัปโหลดไว้ผมได้ทำข่าวเอาไว้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถ เลื่อนลงไปดูในรายละเอียดตรงหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ลองกดที่ลิงก์ได้เลยนะ อ่ะก็ นี่ครับชุดนี้นะครับซึ่ง รูปน้องลิซ่าที่เห็นอยู่เนี่ยเนี่ยเป็นรูปที่มาจากคลิปวิดีโอ ใน ไอ จี เนาะซึ่งน้องก็มาแนะนำตัวว่าเออประมาณว่า ปกนิตยสารคนต่อไปอ่ะเป็นลิซ่านะอะไรประมาณนี้เออลิซ่า จะได้ขึ้นปกนะอะไรประมาณนี้เอออันนี้คือคร่าวๆนะสรุปมาให้ฟังนะ ลองเข้าไปฟังดูครับน่ารักมากๆนะฮะ ก็ราคานะครับของ ชุดนี้นะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยนะครับ นี่แหละครับ ราคาอยู่ที่ถ้าเป็นเงินไทยนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทครับ โอ้ ชุดนี้ราคาเป็นแสนครับท่านผู้ชม ก็นั่นแหละครับ ซื้อรถมอไซค์แรงๆได้โอ้โหเป็นคันเลยนะ ฮะโอเคครับท่านผู้ชมก็ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะ ก็ลองดูกันนะครับ นี่ฮะ ก็เพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี่เองนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนาะก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมถ้ายังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งในการ เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนครั้งต่อไปด้วยนะครับนักข่าวอินดี้ลาไปก่อนง่วงมากๆขอไปหลับก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายจ้า